ผู้นำที่ดีผมมักจะพูดเสมอว่า เวลาประเทศที่เกิดวิกฤต คนเหล่านี้จะได้โอกาส ในการแก้วิกฤต แต่บางคนเนี่ยนะครับ มีโอกาสแต่สร้างโอกาสนั้นเป็นวิกฤต วันนี้นะครับระยะเวลา7 ปีเนี่ยผมถามว่า ถ้าเป็นรัฐบาลปกตินั้นสามารถอยู่ได้ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนั้น พลเอกประยุทธ์จะอยู่ในวาระนี้อีก2 ปี จะอยู่อีกในสมัยหน้านะครับระยะเปลี่ยนผ่านที่บอกเนี่ยครับเปลี่ยนผ่านในความหมายว่าวุฒิสภามีโอกาสโหวตอีกครั้งเนี่ย พลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อถัดจากนี้อีก6 ปีเป็นอย่างน้อย เป็นนายกติดต่อกัน13 ปียาวนานที่สุดของประเทศไทย พลเอกจอมพลป.เนี่ยครับเป็นแบบฟันหักเว้นแต่ประยุทธ์เนี่ยเป็นยาวนานมากที่สุด ผมเรียนเรื่องนี้กับท่านทั้งหลายเพื่อที่จะบอกว่า วันนี้ครบรอบ7 ปี ความจริงเรื่องเหตุการณ์ในวันนั้น พวกเราได้เล่าให้ฟังกันหลายรอบ แต่ผมเองด้วยความวาดหวังว่า ความเป็นจริงแล้วถ้าพลเอกประยุทธ์ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา สถานการณ์ของประเทศก็ไม่เดินมาถึงจุดนี้ ดังนั้น ในวาระ7 ปีนี้ครับ ผมบอกไปยังพลเอกประยุทธ์ว่า รู้จักคำว่าพอได้แล้ว พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ในปีที่8เนี่ยนะครับ เลือกตั้งเสร็จพรรคการเมืองทั้งหลายผมมีโอกาสคุยกับพลเอกชวลิตยงใจยุทธ พรรคการเมืองนี่นะครับพรรคร่วมรัฐบาลตัดสินใจเข้าร่วมอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อย แปลความกันว่าอย่างไรพลเอกเปรมได้เป็นนายกรัฐมนตรี 100% แต่พลเอกเปรมเนี่ยนะครับ ได้สดับตับฟัง ตั้งแต่พวกนักวิชาการอย่างบวรศักดิ์อย่างหลายๆคน 99 คน เข้าชื่อถวายฎีกา ประชาชนนิสิตนักศึกษาส่งเสียงว่า เซ็งป๋าเบื่อเปรมแล้ว ต้องการนายกมาจากการเลือกตั้งในพศนั้น พลเอกเปรมไม่ได้ฟังนักการเมืองอย่างเดียว ตัวเองได้รับการสนับสนุนเสียงท่วมท้น จากสภา พลเอกเปรมเนี่ยนะครับอยู่ดีๆก็ประกาศเลยว่า ผมพอแล้ว ดูพฤติกรรมของพลเอกเปรมกับพลเอกประยุทธ์ พลเอกเปรมเรายังเห็นว่ายุติสงครามกลางเมือง 66/23 ไม่มีภาพพจน์ทั้งตัวเองและคนใกล้ชิด ทุจริตคอร์รัปชัน พลเอกประยุทธ์มีไหม พลเอกประยุทธ์แม้ว่าอ้างตัวว่าเป็นผู้สุจริต แต่คนปล่อยให้คนอื่นทุจริตน่ะมันก็เลวไม่ได้แตกต่างไปจากคนที่ทุจริตเองเพราะคนที่ปล่อยเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงบอกว่าครบวาระ7 ปีนั้น เราเองก็ยังมีความหวังว่า บรรดาเนี่ยนะครับคนที่เรามีความเห็นต่าง ผมบอกเสมอว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเห็นด้วยกันทั้งหมดหรอก ที่ยึดหลักแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองเห็นว่าปัญหาหลักวันนี้ อยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จึงจะต้องขอแรงพี่น้องประชาชนคนไทย ซีกพรรคการเมืองฝ่ายค้าน ก็ส่งสลับกันมา วันนี้เนี่ยครับครูใหญ่ แห่งจังหวัดขอนแก่นก็จะมาสนทนากับท่านทั้งหลายเช่นเดียวกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่า เวทีแห่งนี้ยังเปิดกว้างทุกประตูทุกหน้าต่าง เราไม่มีวันจะเป็นน้ำเต็มแก้ว ภารกิจของเรา ผมได้คุยกับพี่อดุลและคณะกันมาว่า ใครก็ได้ที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์มาร่วมกัน เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าเราสู้กันอย่างจริงๆเมื่อหลายปีก่อนที่ผมมักจะยกตัวอย่างว่า มีบทความอยู่ชิ้นหนึ่งว่าเวทีนี้ไม่มีคนจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเผด็จการมันก็จึงลอยนวลคนทุจริตฉ้อฉลมันก็ลอยนวล แต่ถ้าเวทีนี้มันมีคนจริง สิ่งเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นมาไม่ได้ วันนี้สิ่งที่พลเอกประยุทธ์อยู่ได้ เพราะยังไม่มีใครไล่อย่างเอาเป็นเอาตาย หรือเอากันอย่างจริงๆผมจึงบอกว่าสถานการณ์โควิด -19 เราก็ใช้สถานการณ์นี้ ระดมผู้รู้ต่างๆได้มาพูด ไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมการเมืองในทุกมิติอย่างเหตุเป็นเหตุเป็นผล ไม่ใช่ตะโกนด้วยคำหยาบ แต่ต้องการให้เหตุผลนั้น ได้ประจักษ์เป็นที่เข้าใจในประชาชน แล้วเราได้ส่งสัญลักษณ์อย่างพร้อมเพรียงกัน วันนี้เนี่ยนะครับ พี่น้องอยู่ที่ไหนก็ได้ อัดคลิปประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ออกไป เป็นเสียงเดียวกัน เพราะผมบอกว่าถ้าประยุทธ์อยู่ต่อไป โควิดก็ยังอยู่ ความหายนะทางเศรษฐกิจก็บังเกิด คนกำลังจะอดตายบริษัทเนี่ยล้มระเนระนาด การท่องเที่ยวนะครับ 20,000 บริษัทรอด 5% น่ะ มันจะไปรอดอ่ะ เศรษฐกิจทุกอย่างมันพังพินาศ คนที่อยู่ได้กลุ่มเดียวคือรัฐบาลและพวกกลุ่มเจ้าสัวทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับประเทศนี้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผมจึงบอกกับพี่น้องว่า ถัดจากนี้อีก 9 วันรวมวันนี้ ทุกวันนี้นะครับเราจะได้อธิบายความ ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็จะไปยื่นหนังสือในภาคเช้า เวลาช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไป ก็จะเริ่มปราศัยผมก็จะมาปราศัยเป็นคนแรกและพี่น้องของเพื่อนก็ว่ากันไป เพื่อจะได้อธิบายความว่า เราจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ เราไม่สู้ประยุทธ์ก็อยู่ต่อไปประยุทธ์คือความหายนะของชาติถ้าเราต้องการรักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้ก็ต้องเอาประยุทธ์ออกไปกราบขอบพระคุณมากครับ